สวัสดีค่ะเร็วดีจ้าก่อนเร็วดีจ้าเร็ว ดีจ้า เอามากิน กาแฟ นี่ของน้องกินโอนตินนะคะของพี่สาวก็กินโอนติน นี่ด้านเศร้าก็ซื้อมาฝาก ขนมจีบ มีไส้ปูอัด แล้วก็สาหร่ายนะคะแล้วก็จีบข้าวจีบเรื่อง อ่ะนี่หนึ่งอย่างเลยนะคะ นี่น้ำจิ้ม พี่สาวก็อยากกินสาหร่ายนี่ก็จูโอนตินโอนตินโอนติน แล้วก็ร้านเจ้าฝากห่อหมกมานะคะ วันนี้ยายแมวไม่ทำกับข้าว ขอร้านเจ้าฝากห่อหมกป่าซากมาให้10 ห่อรู้สึกว่าจะเป็น10 ห่อนะคะเดี๋ยวยายแมวแกะใส่ ถาด
อร่อยอร่อย โอ้กล้วยเออเปิดที่งาน ไม่รู้เลยนะน้องจำไว้เลยนะ เออน้องเปิดกล้วยน้องจำไว้เลย นี่นะอร่อยได้ตัวได้
นี่เป็นห่อหมกป่าซากนะคะ
ไหนจ้ะ
เป็นห่อหมกป่าซากนะคะ อันนี้เป็นหนมขอมนะคะหนมขอม หนมขอมหรือว่าหนมสอดไส้นะคะของเขากินหรอย เดี๋ยวยายแมวแกะได้ สอดไส้ก็หวานมันกลมกลืนกับแป้ง ขนมสอดไส้ขายดีมาก
ดำเอาดำ
เจ้าของกินเยอะบ้านยายแมว
ดำ
บางวันก็ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งนี่ไม่รู้ว่านี่ไม่ได้จะมีตัวอยู่กันนะคะ แต่ยายแมวได้กินเลยกินเลยเอาหยิบนะ อ๋อ หนมถั่วแปบค่ะ หนมถั่วแปบ มีถั่ว ถั่วน้ำผึ้ง เอามากินด้วยกันค่ะ วันนี้กับข้าวไม่ทำนะคะ ก็มีห่อหมก 10 ห่อแล้ว ห้าห่อ หกห่อ แล้วก็มีแกงหยวกยังมีเลย
เออ ก็กล้องน้อง
ไอ้ยา
ห่อหมก 10 ห่อนะคะ เอาไปช่วงละสามห่อ
เนี่ยมันปล่อยให้ลูก
เอาไปให้หน่อยจวงตามหม้อดีกู อยากเจ้า อย่าล้านมุราเบกมาแต่ในลาด
จำเชิญนะนี่
อันเล็ก อันนั้นโกงไว้ไหนนี่ก็โยก
เอาไปอันนั้นเหรอ
ใจโต๊ะไอ้มีละ
ฮะ
ว่าใจไอ้มีโต๊ะละ ให้แกแหละคืนซึ่งไหนยิ่งหมากกับมือหลายเหล็กเจ้า ขึ้นมึงขึ้นกูเลย
เออแกงแมวแล้ว
ฮะ
เอามากินอาหารเจ้านะคะ มีอยู่เยอะตาแปะ
นี่ก็